สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงทาง NBT ค่ะ เนื่องในการจัดงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขอเชิญประชาชนแต่งกายชุดสีดำ เฝ้าส่งเสด็จและแสดงความอาลัยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในวันที่ 16 ธันวาคม 2558 ค่ะ คณะกรรมการหลายฝ่ายยังคงตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุของผู้ที่ถูกควบคุมตัวที่หน่วยซักถามค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานี ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงค่ะ นายทะเกิงศักดิ์ยกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ประชุมร่วมกับพันโทมณีจันทรทิพย์รองแม่ทัพภาคที่ 4 นายแวดือราแม มะมิงจี ประธานกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ กรณีการเสียชีวิตของนายอับดุลลายิบเดเลาะขณะถูกควบคุมตัวตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินที่หน่วยซักถามค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นไม่พบร่องรอยบาดแผลใดๆตามร่างกาย จึงไม่ทราบถึง ขออภัยค่ะ จึงไม่สามารถยืนยันถึงสาเหตุการเสียชีวิตได้ ญาติญาติจึงมีข้อสงสัย วันนี้ได้ทำการสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้ง โดยมีการเรียกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองจิก พนักงานอัยการ และนายแพทย์โรงพยาบาลหนองจิกที่ได้ทำการชันสูตรพลิกศพในวันเกิดเหตุมาสอบปากคำด้วย อย่างไรก็ตามผลสรุปเบื้องต้นทั้ง 4 หน่วยงาน มีข้อมูลตรงกันว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย แต่ไม่สามารถชี้ชัดสาเหตุการเสียชีวิตได้ จึงต้องส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ หรือให้ผู้ที่เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์ว่าตายธรรมชาติ หรือตายไม่ธรรมชาติต่อไป ทั้งนี้ที่ประชุมยืนยันจะดำเนินการอย่างโปร่งใส โดยจะสรุปข้อเท็จจริงต่อสาธารณชนในวันที่ 16 ธันวาคมนี้ค่ะ เรือประมงเวียดนามยังคงลักลอบเข้ามาทำประมงในน่านน้ำไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดทหารเรือสามารถจับได้อีก2ลำค่ะ เรือหลวงรัตนโกสินทร์ เรือหลวงท้ายเหมืองและเรือตรวจการ 217 ควบคุมเรือประมงอวนลากสัญชาติเวียดนาม 2 ลำ พร้อมลูกเรือ 28 คน เข้าเทียบท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบจังหวัดชลบุรี หลังจากทหารเรือได้ตรวจพบเรือประมงเวียดนามกว่า 10 ลำ กระจายตัวทำประมงอยู่บริเวณทิศใต้เกาะกูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด หน่วยบินเฉพาะกิจทัพเรือภาคที่ 1 จึงได้ทำการลาดตระเวนและคุ้มกันเรือทางภาคพื้นทะเลที่เข้าปิดล้อมจับกลุ่มจนสามารถควบคุมเรือไว้ได้2ลำ ส่วนที่เหลือเร่งเครื่องหลบหนีไปได้ พลเรือโท รังสฤษดิ์สัตยานุกูล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขต1กล่าวว่า สาเหตุที่พบมีเรือประมงเวียดนามลักลอบเข้ามาทำประมงในน่านน้ำไทย อาจเป็นเพราะน่านน้ำเวียดนามมีคลื่นลมแรง ประกอบกับอ่าวไทยมีทรัพยากรทางทะเลที่สมบูรณ์และมีขนาดใหญ่ จึงลักลอบเข้ามาบ่อยครั้ง ทั้งนี้ยืนยันจะดำเนินการมาตรการปราบปรามการกระทำความผิดทางทะเลอย่างจริงจัง และพร้อมให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการแก้ปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมายทุกประเภท รวมถึงปัญหาการค้ามนุษย์ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศ และเพื่อปลดใบเหลืองจากสหภาพยุโรปค่ะ ชาวอังกฤษรวมตัวเดินขบวนต่อต้านการตัดสินใจของรัฐบาลที่ให้กองทัพเข้าร่วมในปฏิบัติการโจมตีก่อการร้ายในซีเรียค่ะ ชาวอังกฤษได้รวมตัวกันหลายร้อยคนเดินขบวนในตามถนนดาวนิงซึ่งเป็นที่ตั้งบ้านพักของนายกรัฐมนตรีในกรุงลอนดอน เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยุติคำสั่งให้กองทัพเข้าร่วมไปปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในซีเรีย เนื่องจากไม่ต้องการให้ประเทศเข้าไปเกี่ยวข้องกับสภาวะสงครามอีก นอกจากนี้ผู้เดินขบวนยังแสดงการชื่นชมที่พรรคฝ่ายค้านกล้าที่จะประกาศจุดยืนคัดค้านปฏิบัติการทางทหารในซีเรียด้วยทั้งนี้รัฐสภาอังกฤษได้อนุมัติการโจมตีทางอากาศต่อที่มั่นกลุ่ม IS ในซีเรียเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยหลังการอนุมัติเพียงไม่กี่ชั่วโมง ฝูงบินของกองทัพอังกฤษก็เริ่มถล่มบ่อน้ำมันในซีเรียที่รัฐบาลระบุว่าเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้แก่กลุ่ม IS ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคณะทิพย์ทองชัยมงคลต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เพียงแค่คุณจุดไฟ ทรัพยากรป่าไม้ถูกทำลาย ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าถูกทำลาย อากาศบริสุทธิ์ถูกทำลาย โลกของเราถูกทำลาย ไฟในมือคุณ คิดให้ดีก่อนจะจุด